หากมองหาอาคารพาณิชย์ทำเลค้าขายได้ตลอดปี เหมาะลงทุนใจกลางสีลม ต้องบอกว่าห้ามพลาด ที่ตั้ง ซอยอนุมานราชธน ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ 2 แขวงสุริยวงศ์ เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร รายละเอียด อาคารพาณิชย์ 4 ชั้นบวกดาดฟ้า เนื้อที่ 13 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ 208 ตารางเมตร ตั้งอยู่ในทำเลพื้นที่พลุกพล่านด้วยนักท่องเที่ยว สามารถค้าขายได้ตลอดปี อยู่ใจกลาง CBD สีลม แหล่งออฟฟิศ สำนักงาน มีพนักงานจำนวนมาก ร้านอาหารที่เปิดอยู่ขายดีทุกวัน โดยเปิดให้ทานในร้าน ซื้อกลับ และขายผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่ เดินทางสะดวก BTS ช่องนนทรี 600 เมตร BTS ศาลาแดง 1.1 กิโลเมตร MRT 3 ย่าน 1.1 กิโลเมตร BRT สาทร 900 เมตร สถานที่ใกล้เคียง วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือชื่อที่คุ้นเคย วัดแขก AIA สำนักงานใหญ่ คอนโดแอชตันสีลม โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ลงทุนเปิดกิจการทำเลนี้ไม่กี่ปี คืนทุน โอกาสลงทุนทำเลทองแบบนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาด